เป็นเรื่องน่าเศร้านิดหน่อยนะครับ ที่ป่านไม่สามารถเอาทั้งช่อกลับได้ <laughs> ก็เลยใช้เป็นตัวแทนเอานะ แล้วเดี๋ยวเอาไปทับใส่สมุดหรือไปใส่กรอบอีกทีนึง ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับ จะเก็บบรรดา decoration ด้วย สิบเอ็ดโมง เฮ้ย นี่เมืองเขาก็ยังมีความตื่นสายเหมือนเดิมครับ ในห้างนะเนี่ย เกือบทุกร้านยังไม่เปิด แล้วก็ร้านที่ป่านอยากจะไปบางที่อ่ะ เปิดบ่าย <laughs> ที่ที่เรามานั้นก็คือ ที่ฮ่องกงอ่ะมี Pop Mart เท่าที่ป่านรู้สามที่ครับ เราไปครบแล้ว นี่ที่สุดท้าย <laughs> ได้น้องตัวนี้มา <laughs> ป่านชอบไอ้น้องที่มันแบบหน้ามันมินิมอลมินิมอลอ่ะ เตรียมกลับแล้วครับ สามวันในฮ่องกง ก็กลับตอนคืนวันที่สามเนี่ยแหละนะ ประทับใจอะ อธิบายจริงๆอธิบายไม่หมดหรอกนะ แต่ป่านรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะ ที่ได้จัดแสดงอะ เราได้รับ เอ่อ เรียกว่าเสียงจากคนดูสีหน้า มัน มันไม่ได้เหมือนกับการที่เราเห็นคนมากดไลค์หรือคนที่มาคอมเมนต์นะ คือเรา มันมีการโต้ตอบกันทันทีไง แล้วมันยิ่งทำให้เราอะรู้ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงต่อ เอ่อ ก็ดีอะ รถไฟมา แล้วก็การที่เราได้อธิบายงาน โดยเฉพาะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะ ยิ่งยากเข้าไปดับเบิล ภาษาอังกฤษป่านไม่ได้เก่งนะ ก็งูปลาปลานั่นแหละ แต่เราก็อาศัยท่าทางแล้วก็จนเขาเข้าใจละมั้ง เออ แต่เอาเป็นว่าจริงๆหลายๆภาพอ่ะ มันก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าหมดแหละ แล้วป่านสัมผัสได้ว่าเวลาเล่าไป เวลาบอกเทคนิคที่เราทำไปอ่ะ มันเพิ่ม เอ่อ ทำให้คนสนใจขึ้นเยอะมาก แล้วเขาก็รู้สึกแบบดีอ่ะ ป่านว่าเขา เขา เขาก็บอกกันตามตรงนะว่ามันดีมากเลยที่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรใช่ไหม ซึ่งความจริงอ่ะมันก็ไม่ได้มีคำอธิบายที่ป่านเตรียมเอาไว้นะ เพราะว่าเวลาเราทำงานเองอ่ะเราก็จะนึกของเราไง แต่ว่าวิธีนึกของป่านอ่ะมันไม่ได้นึกเป็นคำ เออ แต่ถามว่ามันมีนึกไหม มันมีที่มาไหม มันมี เออ แต่พอเรามาแสดงยิ่งเป็นมันงานที่ป่านทำเอาไว้แล้วนึกออกปะ แล้ว แล้วป่านก็เป็นคนที่ทำงานตลอดเวลา มันจึงทำให้บางที เฮ้ย ชิ้นนี้เราทำอะไรลงไปบางทีเราลืมนะ แล้วนอกจากจะไม่มีเชิงคำพูดแล้วบางทีเราก็ลืม แต่ว่าวันนี้ก็ได้เหมือนกับมาเปิดสมุดที่ตัวเองเคยเขียนเอาไว้ แล้วก็มาเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วก็เหมือนค้นหาเข้าไปในภาพตัวเองอีกครั้ง เหมือนได้คุยกับตัวเองในอดีตนะ และเอาตัวเองที่อยู่ปัจจุบันน่ะ มองตัวเองที่อยู่ในอดีตอะ แล้วนำกลับมาเล่าให้คนที่มาดูฟัง แต่อย่างไรก็ดีเจ้าของแกลเลอรี่ก็แฮปปี้มาก แล้วแนวคิดอะไรต่างๆของเขาที่ป่านได้ฟังจากเจ้าของแกลเลอรี่อะ มัน มันน่าสนใจมากเลยนะ แล้วกลายเป็นว่าเวลาป่านเห็นผลงานตัวเองอะมาอยู่ในแกลเลอรี่อะ มันเหมือน ปล่อยปลาลงน้ำอะเหมือนปล่อยนกขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยมันมันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่อะบางชิ้นงานใช่ไหมครับ แล้วข้อดีที่ข้อสำคัญอะที่ป่านจัดแสดงเลยอะคือ คนน่ะจะได้มาเห็นของจริง ปกติคนก็จะเห็นงานของป่านอะเฉพาะในอินเทอร์เน็ต ซึ่งป่านค่อนข้างมั่นใจมากๆว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือของจริงอะมันย่อมดีกว่าเสมออยู่แล้วแล้วเราตั้งใจทำมากๆอะโดยเฉพาะงานไม้อะที่มันต้องมีเหลี่ยมมีมุมต้องมาเห็นของจริงอะ ป่านก็อยากจะพาคนที่ดู YouTube เนี่ยมาฟังป่านอธิบายภาพอะนะ ป่านก็เห็นว่าอืมก็เท่านั้นแหละมาดูของจริงดีกว่าแล้ว ให้ ให้มันเกิดขึ้นณขณะนั้นดีกว่าเหมือนเราได้ไปดู นกมันบินอยู่ในป่าแล้วแบบ ไม่ต้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมป่านก็อยากให้มันเกิดขึ้นตรงนั้นหมายถึงว่าก็ต้องเจอป่านด้วยแล้วก็อยู่พร้อมรูปด้วยอยู่พร้อมผลงานด้วยเราจะได้มี interact ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่วายนะถ้าใครอยากจะรู้จริงๆก็เออแคปภาพมาแล้วมาถามป่านก็ได้ป่านก็ยินดีเออเราเจอ พี่คนไทยด้วยไม่น่าเชื่อพี่คนไทยเขาก็อันนี้ยิ่งสนุกเลยเพราะว่าป่านก็พูดได้ถนัดใช่ไหมเขาก็บอกโอ้โฮตอนแรกว่าชอบแล้วนะ พอยิ่งเล่าให้ฟังอะยิ่งชอบเข้าไปอีกแล้วพี่คนไทยเขาก็ ใจดีมากสนับสนุนผลงานของป่านอะนะ เออป่านก็เลย เอ่อจะซื้อหรือไม่ซื้อป่านก็เล่าอะนะแต่พอดีก็เล่าเพิ่มเติมเข้าไปตอนที่แบบเออเรานึกออกพอดีเพราะว่าอย่างที่บอก หลายชิ้นป่านป่านก็ไม่ได้ ป่านก็ลืมเรื่องเล่ามันไปแล้วแหละบางทีนะครับ แต่ก็ป่านรู้สึกรู้สึกประทับใจกับแนวคิดของเจ้าของแกลเลอรี่มากที่เขาวันเปิดอ่ะเขาไม่ได้ชวนใครเลยเขาชวนเฉพาะเพื่อนเขา แล้วก็ไม่ได้ชวน collector ด้วยนะ เออเจ๋งดีอ่ะ ก็เป็นการเหมือนวัดใจกันเบาๆ แล้วก็เฉพาะคนที่แบบตั้งใจมาจริงๆรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยถึงได้มา ป่านรู้สึกว่าป่านชอบบรรยากาศแบบนี้มากนะถ้าเดาว่าถ้าแบบเขาเขาคงไม่ยากหรอกถ้าจะเชิญสื่อเชิญคนดังอะไรมาเออป่านว่าเขาต้องมีเขาเรียกว่าอะไรรู้จักคนอยู่แล้วอะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนั้นจริงๆอะป่านว่าป่านก็คงรับมือไม่ได้นะครับ ถึงดอนเมืองแล้วเที่ยงคืนนิดๆครับ <laughs> เหนื่อยไหม งงไหมตอนนี้อะไรไม่รู้ปนไปหมดเลยครับ <coughs> เดี๋ยวก็ไปเตรียมงานกันต่อสำหรับงานแสดงที่ไทย ซึ่งมีอีกสามงานสถานที่แล้วก็เวลาใครอยากไป ไปตามดูได้ในเพจ Facebook ของป่านนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้แหละ อยากให้ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณกลางเดือนกันยาป่านก็ต้องกลับอเมริกาแล้วครับ